เหรียญสิบบาทสองสีวาระที่สี่สิบสี่กำลังเป็นกระแสที่มาแรงนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่า เหรียญหายากนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเหรียญที่ว่ากันว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากๆเลยนะคะสำหรับเหรียญที่พี่จอยจะพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญ สิบบาทโลหะสองสีวาระที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญครุฑ ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ว่ากันว่ามาแรงมากๆเลยช่วงนี้นะคะ ราคาก็ทะลุไปถึง สามร้อยห้าสิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ชนิดสิบบาทวาระที่สี่สิบสี่นะคะ ลักษณะของเหรียญก็แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะคะ ราคาสิบบาทไม่ขัดเงาวงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญด้านหน้าก็กลางเหรียญก็จะเป็น กลางเหรียญก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทั้งสองพระองค์ ทรงฉลองพระองค์สากลนะคะ ภายในขอบเหรียญด้านขวาก็จะมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิ มหาจุฬาลงกรณ์ด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชนะคะ โดยที่มีจุด กลมขั้นระหว่างข้อความดังกล่าวด้วยนะคะ แล้วก็ข้อมูลด้านหลังของเหรียญนะคะ กลางเหรียญก็จะเป็นรูปของครุฑพ่านะคะ ใต้รูปครุฑพ่าก็จะมีแถบแผ่จารึกข้อความว่า ตั้งโดยพระบรมราชานุญาต ใต้แถบแพรก็จะมีข้อความว่าธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะ ภายในขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีข้อความว่าครบ หนึ่งร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกนะคะ เบื้องล่างก็จะมีข้อความว่า สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเทศไทย นะคะ ด้านขวาก็จะมี สิบ คำว่าสิบบาท ด้านซ้ายก็จะเป็นคำว่าบาทนะคะ ก็สวยงามน่าสะสมมากๆเลย เป็นเหรียญที่ อ่า มีความต้องการของนักสะสมมากๆ เป็นกระแสที่มาแรงมากๆช่วงนี้นะคะ วันที่ครบวาระนะคะ ก็ สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ วันที่ประกาศนะคะ วันที่ประกาศใช้ก็ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ผ่านมาหลายปีเหมือนกันนะคะ เกือบเกือบยี่สิบปีนะคะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญนะคะ ถือว่าไม่มากและไม่น้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญที่มาแรงมากๆ เพื่อนๆพบเจอนะคะ ก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆ เป็นเหรียญที่ อาถึงแม้จะผลิตออกมา ห้า ล้านเหรียญ แต่ก็หายากมากๆนะปัจจุบันนะคะ มีการซื้อขายกันเกินหน้าเหรียญไปเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ อ่า ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทเลยทีเดียว อย่างที่พี่จอยบอกแต่แรกนะคะ ก็จะมี อ่า ด้านหน้าของเหรียญก็มีสองพระองค์ท่านที่ อ่า เป็นเหรียญที่ครบวาระ อ่า เหรียญวาระที่ สี่สิบสี่ นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นเหรียญครบร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกนะคะ นี่ค่ะ เป็นกระแสที่มาแรงมากๆ ถ้าหากว่า อ่า เพื่อนๆพบเจอ ก็สังเกตดูนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เป็นกระแสที่มาแรงมากๆ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออม ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราออมวันนี้เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามมากมายนะคะ ถ้าเราชอบสะสม ก็หาสะสมกันมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะ ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบห้า ตังค์ หรือว่า สิบ ตังค์ ยี่สิบ ตังค์ เป็นเหรียญโบราณอะไรเราก็ทำได้ ถ้าเราชอบสะสม เราสามารถที่จะเก็บได้ทุกอย่างที่เราชอบนะคะ ไม่จำเป็นต้องหาเหรียญที่หายากแพงๆนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ การสะสมก็คือการออม เราเก็บวันนี้ก็เหมือนกับว่าเราออมไว้ให้กับลูกหลานในวันข้างหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ